เขา เขาปวดเมื่อยน่ะเขาปวดเมื่อยจริงๆอ่ะแล้วต้องการที่จะไป ไปหา ร้านนวดที่มันนวดดีๆเพราะว่าบางทีนั่งเครื่องเนี่ยนั่งเครื่องจากออสเตรเลียไปไทยเนี่ยก็เก้าชั่วโมงใช่ไหมคะเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง แล้วทางยุโรปเนี่ยบางทีก็เป็นวันน่ะกว่าจะไปถึงเมืองไทยการปวดเมื่อยเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วเขาอยากจะไปใช้บริการนวดที่มันแบบว่า ผ่อนคลายนวดให้มันหายแก้อาการปวดน่ะแล้วไปเจอในลักษณะที่ว่าไปเจอคนที่อยากจะให้เขาเนี่ย ไปนวดแบบ อ่า happy ending ไปนวดตำแตงอ่ะด้วยความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะคะบางคนเขาก็ชอบแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ บางคนเนี่ยไปกับเมียก็ยังไปเจอนะคะเหมือนอ้อเนี่ย อ้อบอกให้ว่าที่ สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อก็มี เรื่องมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อหมอนวด ของคนไทยนะคะ อันนี้ก็ต้องแบบว่า เรื่องราวเนี่ยมันเก็ตขึ้นมาเมื่อสักสองวันที่แล้วนี่เองนะคะคือเป็นลูกค้าประจำของอ้อ หรือเป็นเป็นเพื่อนก็แล้วกันนะคะเป็นเพราะว่าเขาใช้บริการแล้วก็ เขารู้จักกับสามีอ้อด้วยนะคะ ก็ พอดีพอเขามาพูดเมื่อสองวันก่อนเนี่ยมันทำให้อ้อ ครุ่นเอามาคิดแล้วก็เอออยากจะมา อัดคลิปแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่า ในมุมมองของชาวต่างชาติเนี่ยเป็นยังไงจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของอาชีพนวดเนี่ย เมืองไทยนะคะเมืองไทยเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร อันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้นะคะในเรื่องของอาชีพนวดเนี่ยไปไหนๆก็ไม่ เอ่อไม่มีใครสู้ได้นะคะเรื่องวิชา นวด ของของคนไทยนะคะ แต่นะคะ แต่มันมีอีก แง่หนึ่งที่มันเป็นแง่ลบ นะคะ ถามว่า เอ่อเหมือนกับที่เคยได้ยินมานะคะว่าเวลาฝรั่งมาถามว่าเราเนี่ย นวด นวดอ่านวดแอบแฝงไหม หรือหรือนวดเซ็กไหมประมาณนี้เราก็มีความรู้สึกว่าโกรธนะคะเรามีความรู้สึกโกรธเรามีความรู้สึกแบบว่า อยากจะไล่มันออกไป ไม่อยากคุยไม่อยากจะคุยอะไรกับคนที่มาถามนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย พออ้อ อ่าที่ผ่านมาเนี่ยอ้ออ้อมีความรู้สึกอ้ออ้อไม่ชอบไม่พอใจกับกับคน เสียง เสียงขออภัยนะคะเสียงอ่าลุงตั้งนาฬิ ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ลุงกำลัง ต้มต้มหนังหมูเดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ มีเสียงรบกวนขออภัยค่ะ <laughs> มีการรบกวนอยู่เรื่อยเลยนะคะ เวลาจะอัดคลิปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอัดอัดเมื่อเช้าไปแล้วนะคะ แต่เผอิญว่าลุงอ่ะมาเที่ยว เอาอีกแล้วนะ <laughs> ลุงอ่ะมาล้างจานก้องเก้งก้องเก้งมันกลบเสียงที่อ้อกำลังจะอินกับเรื่องเล่าที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังอยู่นะคะ โมโหมากเลยนะคะ อัดคลิปไปแล้วก็มาทำลายคลิปหมดเลย ยาวสิบกว่านาที <laughs> ดูดูดูหาเรื่องนะคะ ถ้าอ้อไปนั่งอยู่ที่มุมเงียบๆนะเพื่อนๆค่ะ ถ้าอ้อไปนั่งอยู่ที่มุมเงียบๆแล้วนั่งแบบว่า ไม่ให้แกเห็นไม่ให้แกไม่ให้แกได้ยินเนี่ย แกก็จะตามนะคะ ตามไปเที่ยวเปิดประตูรังควานอ้อนะคะทำส่งเสียงดังแบบว่าอยากมีส่วนร่วมอ่ะ <laughs> แล้วเนี่ยพออ้ออ้อต้องแบบว่ามานั่งอัดคลิปแบบเปิดเผยนะคะ เปิดเผย ไอ้
Something.
no ต้องมาเปิดเผยแบบว่าเออไม่ไม่อยากมีลับลมคมในนะ นอกเรื่องหน่อยนะคะ ถ้าเข้าห้องน้ำนะคะ ถ้าล็อกประตูอ้อนนะคะ ถ้าล็อกประตูโกรธนะคะ เธอล็อกทำไม แล้วมีที่ไหนอ่ะ เราเข้าห้องน้ำอาบน้ำอ่ะ ชอบไปเปิดประตูห้องน้ำอ่ะ เพื่อที่จะให้รู้ว่าเราอาบน้ำจริงไหม โอ้ยจะบ้าตายนะคะ บางทีนะคะ แบบโมโหมากอ่ะ มาใหม่ๆเนี่ย บางทีไปนั่งถ่ายหนักอยู่นะคะ ต้องเรียกต้องเปิดนะว่าว่าเราอ่ะ ไปทำอ่าภารกิจแบบนั้นจริงๆไหม ไม่เกินสามนาทีห่างไม่เกินสามนาทีต้องหานะคะ ต้องหาว่าเราอ่ะอยู่ตรงไหนนะคะ ปวดหัวมากเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยว ไอ้เรื่องนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องความปวดหัวกับสามีคนนี้นะคะ มากมายก่ายกองเหลือเกินนะคะ เอาเข้าเรื่องเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติกับชาวต่างชาตินะคะ ในในแง่ลบที่ว่าเออแบบว่าถ้าถ้าลูกค้าเข้ามาเนี่ย ถามในเรื่องของแบบว่าเรานวดตำแตงไหมนวดปลุกเป่าเร้าอารมณ์ไหมอะไรประมาณนี้เราเรามีความรู้สึกเราโกรธใช่ไหมคะโกรธนะคะอ้อทำงานอ้อมีประสบการณ์การทำงานอาจจะไม่ไม่ไม่มาก แต่ว่าอ้อก็ถือว่าก็ลูกค้าเป็นพันๆคนแล้วนะคะ ที่นวดมาเนี่ยเราเราทำงานแบบว่าอ่าเต็มเต็มเวลาเต็มเวลา full time นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเราก็มีประสบการณ์พอแล้วแหละเนาะสามปีเนี่ยสามปีเต็มๆเนี่ยก็ไม่ใช่น้อย ถึงขั้นที่ว่าเป็นเจ้าของร้านเองแล้วเนี่ยเอ่อก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าอืมบางคนเขาก็อาจจะไม่ไม่เล่าเพราะเขาก็ทำงานของเขาแต่อ้อเนี่ยเป็นเป็นคนที่แบบว่าชอบถ่ายทอด ชอบถ่ายทอดประสบการณ์ ชอบถ่ายทอดความจริงนะคะ ให้ให้ได้รับรู้กันว่าสถานการณ์เนี่ย เวลาเราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย หรือเราอยู่ที่ไทยในการคำพูดคำจาของคนที่สื่อที่สื่อมาให้เราฟังแล้วเราโกรธเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมาพื้นเพที่มันมาเนี่ยมันมายังไงเราเราจะโกรธเขาดีไหมถ้าเรารู้ความจริงนะคะ เราจะโกรธเขาไหมล่ะ อ่าเหมือนเหมือนอ้อเนี่ยสองวันก่อนเนี่ยก็มีแบบว่า หน้าชาไปหน่อยๆนึงนะคะในในในการโต้เถียงกับกับ ลูกค้าคนหนึ่ง แต่ว่าดีว่าเป็นลูกค้าที่สนิทกันนะคะ เขาก็มานวดพอนวดเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็บอกว่า ฉันไปที่เมืองไทยนะคะเมื่อปีที่แล้วฉันไปที่เมืองไทยแทบจะหาร้านที่นวดแบบว่านวดแบบเธออะนวดแบบมืออาชีพนี่ไม่ได้เลยอะ เพราะว่าพอเข้าไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ย แต่ลูกไอ พนักงานนวดน่ะ นะคะพอพอเอาลูกค้าเข้าไปในห้องแล้วอ่ะ คอยที่จะนวดตำแตงให้นะคะใครไม่รู้เรื่องตำแตงก็ไปดูที่ อี พี สองได้นะคะ คือจะนวดปลุกเป่าเล้าอารมณ์เพื่อที่จะขอขอทิปขอขอเงินเพิ่มอ่ะ นะคะเขาบอกว่า คือมันหาดีๆยากเขาไปเที่ยวในย่านของอ่าพัทยานะคะ แล้วทีนี้อ้อก็บอกว่าเอ้ามันก็มีนะร้านที่นวดดีๆน่ะ แกก็บอกว่าฉันก็ไปพักที่โรงแรมก็ไม่ใช่ว่าอ่า เท่ารูหนูนะฉันก็พักโรงแรมดีๆนี่แหละ แต่ เวลาฉันเดินหาเดิน คนมันปวดน่ะเนาะ ฉันเดินหาที่นวดน่ะมันไม่มีไงเข้าไปไปพักอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะไปพักหนึ่งอาทิตย์ ทุกวันเลยนะคะอยากจะนวดอยากจะได้คนที่ฝีมือดีๆนวดนะคะนวดนวดเหมือนที่เขามาใช้บริการอ้อที่นี่นะคะแทบหาไม่ได้เลยนะคะเข้าแต่ละร้านเนี่ยจะต้องถามตลอดว่าคุณอยากจะนวด ตำแตงไหมนะคะ อ้อก็เลยแบบว่า คือคือเราก็นึกนะคะว่าสถานที่แหล่งท่องเที่ยวสถานที่บันเทิงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่โอเพ่นเป็นเมืองที่อิสระในการขายบริการนะคะ ก็เลยแบบว่า เราก็อึ้งไปนะคะแล้วทีนี้เนี่ยอ้ออ้อย้อนกลับมานะคะในเรื่องของ มุมมุมแง่ดีของเราที่อ้อบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกในการนวดนะคะ นี่คือเรื่องจริงเพราะว่าก็มีข่าวว่าเรา มา มี รุ่นรุ่นพี่นะคะที่เขาไปแข่งขันการประกวดเนี่ยเขาก็ชนะเลิศประเทศอื่นๆทั่วโลกมานะคะ คือถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่ไปที่เมืองไทยนะคะเป็นผู้หญิงชาวต่างชาติที่ไปที่เมืองไทยไปใช้บริการนวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิงจะชมว่า คนไทยนวดเก่งมากนวดดีมากเวลาเราเปิดร้านเนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยจะมีร้านนวดไทยเยอะมากเลยนะคะติดอันดับท็อปกับจีนนะคะที่คู่แข่งกัน จีนเนี่ยสู้ไทยไม่ได้ในเรื่องของของนวดนะคะ ถ้าเป็นร้านถ้าถ้าร้านติดติดกันเนี่ย จีนหลบไปเลยค่ะ เจ๊งไปเลยค่ะ ร้านไทยเนี่ยจะจะจะมาอันดับหนึ่งแน่นอนนะคะ แต่ว่ามันมันอยู่ที่ว่าจีนอ่ะเขามีทุนเยอะเขาก็เลยสามารถที่จะเปิดเปิดเปิดแล้วก็ก็ว่ากันไปตามเรื่องนะคะเขามีทุนนะคะ เสร็จทีนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงไทยที่อ้อบอกนะคะก็จะชื่นชมมากนะคะ เข้ามาเนี่ยโอ้ยฉันไปนวดที่เมืองไทยมานะ beautiful มากเลยนะ ฉันแบบว่ารู้สึกดีมากเลย ถ้าฉันเจอร้านไทยนะคะที่ที่นวดเนี่ย ฉันก็ชอบให้ผู้หญิงไทยนวด อันนี้คือในแง่ของผู้ผู้หญิงชาวต่างชาติที่ไปเที่ยวเมืองไทย เขาก็ได้รับบริการที่ดีเยี่ยมดีเลิศ แล้วเขาก็ได้อ่าอ่าผ่อนคลายจริงๆในการวิชานวดนะคะ ส่วนผู้ชายที่เคยไปเที่ยวเมืองไทยร้อยคน เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดก็แล้วกัน อย่าเอาเก้าเก้าเลยนะคะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะพูดในแนวโน้มเดียวกันเลยนะคะว่าผู้หญิงไทยนะคะ นวด Happy Massage หรือนวดตำแตงนะคะ พอเข้ามาใช้บริการเนี่ย พอเราเข้าไปที่นวดนะคะ เริ่มชวนคุยแล้วค่ะ เริ่มชวนคุยในเรื่องแบบว่าอ่าที่เมืองไทยนะ ฉันเคยไปเที่ยวที่นั่นมานะ เมืองไทยสวยมากเลย จะจะเริ่มเข้าเรื่องนะคะ อ้อมๆหน่อยนึงนะคะ แล้วก็จะมีการพูดจาแบบว่าอ่าในทางที่เซ็กนะคะ ในทางเซ็กเริ่มจะแบบว่ามีมือไม้เนี่ยจับพนักงานนวดนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า จะถามว่าเธอทำไอ้นั้นหรือเปล่า เธอทำตำแตงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าที่ไทยฉันไปมาเนี่ยก็คือว่าแบบทำนะคะ เหมือนกับว่าเขาเขาจะมองในแง่ในแง่ลบนะคะ ผู้ชายที่ที่เป็นชาวต่างชาติแล้วเคยไปเที่ยวไทย พอกลับมาที่ประเทศเขาเนี่ยเขาจะเอาสิ่งที่เขาไปเจอไปพบเห็นมาเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังนะคะกับกับเพื่อนๆของเขา มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบว่า เวลาเข้ามาใช้บริการในร้านนวดของไทยนะคะ ก็เลยจะต้องมีคำถามเกี่ยวกับการที่ว่าอยากจะใช้บริการในด้านการนวดตำแตงเกิดขึ้น จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าเขาดูถูกไหมเขาเราสมควรที่จะโกรธไหม อันนี้เราพอที่จะพูดบ่ายเบี่ยงได้ว่า โอ๊ยฉันไม่ทำนะ ฉันก็นวดนวดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ นวดแบบมืออาชีพนี่แหละ ไอ้ตรงนั้นน่ะฉันไม่ได้ทำ มันก็จบไปใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เข้ามาแล้วถามถามเราว่า เอ้ย นวดนวดนวดไอ้นั้นไหมคือคือมาถึงก็ถามเลยแบบนี้เราเราก็อยากจะโกรธอยู่หรอกแต่ว่าพอเราพอเรามีสตินะคะในในในแง่คิดว่า เพราะเขาไปรับรู้ในสิ่งที่เขาไปเจอมาน่ะ มันก็เลยแบบว่าเขาก็เลยฝังใจไงว่า ที่เมืองไทยเขาทำแบบนี้กันนะคะ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่า อันนี้แง่ดีนะคะ ผู้ชายนะคะที่ไม่เคยไปเที่ยวเมืองไทยเลยนะคะ ใช้บริการคนไทยนะคะ ใช้บริการคนไทยนวดนะคะที่ที่ประเทศของเขาเนี่ยเขาก็จะชื่นชม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของอาชีพนวดของผู้หญิงไทยในในแง่ดีนะคะ เพราะเขาไม่เคยไปที่เมืองไทยเลยนะคะ แต่ผู้ชายที่เคยไปเที่ยวนะคะ เคยไปเที่ยวที่เมืองไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ จะคิดในทางเดียวกันเลยว่า ผู้หญิงไทยนวดแอบแฝงนะคะ ส่วนฟังให้ดีนะคะ ผู้ชายต่างชาติที่เคยไปใช้บริการนวดที่เมืองไทยแล้วกลับมา เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ จะคิดในแง่เหมือนกันหมดคือคนไทยนวดแอบแฝงนะคะ อีก สองเปอร์เซ็นต์ เขาอาจจะไปเจอ เจอที่นวดดีๆ จริงๆก็ได้ แต่ผู้หญิงเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงชื่นชมอยู่แล้วค่ะสำหรับการนวดของคนไทยนะคะ แต่ว่าฝรั่งที่ยังไม่เคยไปเที่ยวเมืองไทยเนี่ย แน่นอนละค่ะ พอเขามาได้เจอกับผู้หญิงไทยที่นวดนวดแบบมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขาก็ชื่นชมนะคะ อันนี้อันนี้เราก็เป็นความรู้สึกที่ดีนะคะ นี่แหละค่ะ ทัศนคตินะคะ ที่อ้อมมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยว่าเราสมควรที่จะโกรธไหมที่ที่เขามาถามแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนว่าจากความโกรธนะคะ จากความโกรธในในเสี้ยววินาทีที่เขาถามมานะคะ อ้อเนี่ยบล็อกเลยนะคะ บล็อกเลยเวลาเขาโทรมาบางทีไม่ทันได้ถามขาดคำนะคะ แค่เขาถามว่า เอ้ย เธอนวด นวดไอ้นั้นหรือเปล่า นวด happy ending หรือเปล่า นวดอะไรหรือเปล่า ไม่ทันได้คุยโต้ตอบว่าจะนวดหรือไม่นวดหรือว่าฉันไม่ทำนะคะ อ้อบล็อกเลยค่ะ อ้อบล็อกบล็อกสายเลย หรือลูกค้าเข้ามาเนี่ย หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวา อ้อรู้แล้วล่ะนะคะ แบบว่าเหมือนกับจะพูดพูดไม่เต็มปาก อ้อแค่บอกว่าไม่อะไปนวดที่อื่นเถอะ อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้อ้อจะมาเปลี่ยนทัศนคติว่าอ่าเราจะพูดให้มัน drop ลงโดยที่เราจะไม่ ไม่ไม่ด่าเขานะคะเราจะพูดในทำนองที่ว่า เรานวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราไม่ได้ทำด้านนั้นนะคะคือมันจะได้คุยกันในในในแง่มุมมองที่ดีขึ้นนะคะ อันนี้ก็เลยแบบว่ามาเล่าสู่กันฟังว่า มีทุกวันนะคะมีทุกวันในเรื่องของแบบนี้เนี่ยนะคะมีทุกวันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ แต่ว่าดีว่าช่วงนี้เนี่ย สามีของอ้อนะคะไปเป็น reception แล้วแกก็จะเป็น operator reception รับโทรศัพท์นะคะไอ้ลูกค้าคนไหนที่มันมาแบบว่าอยากจะถามเรื่องเรื่องแอบแฝงนะคะพอมันได้ยินเสียงผู้ชายบางทีมันก็วางหูไปเองเลยนะคะ ไอ้บางคนเนี่ยเป็นวัยรุ่นนะคะมาแบบ heavy มาเป็นกลุ่มเลยนะคะเข้า ทีเดียวมาเป็นกลุ่มสี่ห้าคนนะคะมาถามต่อหน้าสามีอ้อเลยนะคะว่าที่นี่ทำหรือเปล่าอยากจะมาใช้บริการ <laughs> สามีอ้อก็ทำมือแบบนี้นะคะ ทำมือเนี่ยไม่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  ไม่ได้ทำไม่ได้ทำมันก็ออกไปนะคะ คือคือ ลูกค้าแบบนี้มีมีมาทุกวันอย่างที่อ้อบอกแหละค่ะมันมันก็แล้วแต่ว่าเราจะแก้สถานการณ์ยังไงเท่านั้นเองนะคะ แล้วไอ้ลุงคลิปก่อนที่อ้อบอกไอ้ลุงไอ้ลุงบินถลาลมอ่ะก็ยังมาใช้บริการอยู่ <laughs> คือแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้มาละลาบละล้วงพนักงานหรือเขาไม่ได้มา อ่ายุ่มย่ามนะคะไม่ได้พูดจาอะไรใดๆทั้งสิ้นเขามานวดแต่ว่าแค่สรีระของเขาน่ะที่มันในเชิงที่แบบว่า สยิวกิ้วเท่านั้นเองแต่เขายังมาใช้บริการอยู่ทุกอาทิตย์นะคะตั้งแต่ที่อ้อเล่าไปเนี่ยเขายังกลับมาใช้บริการอยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็ไม่ได้น่ากงน่าเกลียดอะไรเขาก็ใส่กางเกงในของเขาตามปกติเท่าแต่ว่าแค่ ลักษณะของเขาเวลาเรานวดเนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะคะก็คือว่า ขุดคุยขุดไอจะบินถลาอยู่เรื่อย นะคะอันนี้ก็ก็ยังมาอยู่นะคะบอกเพื่อนๆว่า คือคือถ้ามาในรูปแบบที่ว่าโอเคเราก็สามารถที่จะนวดนวดให้มันอ่า อยากจะให้เขาผ่อนคลายนะคะไม่ใช่ว่าอยากจะให้เขา มีความสุขในเรื่องของอารมณ์นะคะอยากให้เขาผ่อนคลายมากกว่าถ้าเขาไม่ละลาบละล้วงนะคะไม่ไม่มาก้าวก่าย ในตัวของเราอะไรเนี่ยเราก็โอเคนะคะเรารับได้เราก็นวดเพราะว่าเขาไม่ได้ เปล่าเปลือยร่างกายนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็น อี พี อีก อี พี หนึ่งนะคะที่อ้อมาเล่าสู่กันฟังในทัศนคติของชาวต่างชาติที่มีต่อการนวดของเมืองไทยนะคะของสาวไทยนะคะที่ที่นวดนะคะต้องยอมรับให้ได้ว่า คนที่เขาไปเมืองไทยที่เขาไป มันเป็นอย่างนี้ที่ที่เพื่อนพูดมาอ้อยังพูดไม่จบนะคะก็คือว่า เขา เขาปวดเมื่อยน่ะเขาปวดเมื่อยจริงๆอ่ะแล้วต้องการที่จะไป ไปหา ร้านนวดที่มันนวดดีๆเพราะว่าบางทีนั่งเครื่องเนี่ยนั่งเครื่องจากออสเตรเลียไปไทยเนี่ยก็เก้าชั่วโมงใช่ไหมคะเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมง แล้วทางยุโรปเนี่ยบางทีก็เป็นวันน่ะกว่าจะไปถึงเมืองไทยการปวดเมื่อยเนี่ยมันมีอยู่แล้วแล้วเขาอยากจะไปใช้บริการนวดที่มันแบบว่า ผ่อนคลายนวดให้มันหายแก้อาการปวดน่ะแล้วไปเจอในลักษณะที่ว่าไปเจอคนที่อยากจะให้เขาเนี่ย ไปนวดแบบ อ่า happy ending ไปนวดตำแตงอ่ะด้วยความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะคะบางคนเขาก็ชอบแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ บางคนเนี่ยไปกับเมียก็ยังไปเจอนะคะเหมือนอ้อเนี่ย อ้อบอกให้ว่าที่อ้อเคยเจอก็คือว่าอ้อไปกับ ลุงแล้วทีนี้ พอเราเข้าไปในร้านนวดเนี่ยนี่ร้านนวดประเทศไทยนะคะแล้วคุณเอาผัวกับเมียเนี่ยแยกห้องนวดแล้วคุณก็ไปถาม ผัว อีกห้องนึงว่าคุณจะทำไอ้นี้ไหมทั้งๆที่ผัวเขาเนี่ยก็พาเมียไปนวดนะคะแล้วผัวบอกว่าก็ก็โนเมียฉันเธอจะมาทำอะไรอ๋อไม่นวดก็ไม่เป็นไรไม่นวดก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า คุณอยากมีรายได้พิเศษมากเกินไปโดยที่คุณบางทีอาจจะไม่ได้อ่า ไม่ได้คิดในในในเรื่องของอ่าความรู้สึกเลยนะคะว่า สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยแล้วเขาจะไปถ่ายทอดยังไงนะคะว่า เอ้ยฉันไปใช้บริการทั้งๆที่ฉันไปกับเมียแต่ว่ามีผู้หญิงอื่นมาอยากจะให้ฉันไปใช้บริการแบบนั้นน่ะมันก็เป็นเป็นผิดวิธีหน่อยนึงนะคะเราก็เลยต้องมาแบบว่า drop drop ลง เราก็ไม่รู้ว่าบางทีหมอนวดหมอนวดท่านใดมาฟังนะคะหมอนวดที่ที่เขาทำเนี่ยอ้อก็ขออภัยด้วยนะคะอ้อไม่ได้ล่วงล้ำล้ำเส้นอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ว่านี่คือเป็นอ่าการที่ชาวต่างชาติเขาเอามาพูดให้ฟังนะคะว่าเขามีอาการปวดเมื่อยจริงๆ จากที่เขานั่งเครื่องไปนะคะหรือเขาไปทำกิจกรรมอะไรมาแล้วก็ปวดเมื่อยแต่ไปเจอกับหมอนวดที่มาชวนให้เขาอยากจะนวดนะคะนวดนวดแบบว่านวดแอบแฝงเนี่ยมันไม่นวดไม่ตรงจุดทำให้เขาเสียอารมณ์แล้วปากต่อปากพูดพูดพูดกันไปเนี่ยมันก็เลยมองเราในแง่ลบนั่นเองนะคะแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ประเทศไทยก็ยังเป็น number one อยู่ในเรื่องของวิชานวด นะคะอันนี้ก็ก็ยอมรับนะคะว่า จะมีคำชื่นชมนะคะมากกว่าคำติเตียนสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ